สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BenjaDavid คู่รักนักกินนักเที่ยว by Spain Spain <laughs> วันนี้นะคะเป็นมากับเจ๊เจี๊ยบเจ๊เจี๊ยบนะคะมาหาเบนจากบาร์เซโลนานะคะ import มาเพื่อขุนเต็มๆสามวันนะคะ <laughs> ถ้าไม่น้ำหนักขึ้นไม่ให้กลับนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเจ๊เจี๊ยบอ่า รถมา <laughs> เดี๋ยวนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Brihuega นะคะ ก็เป็นเมืองแห่งเออเป็นหมู่บ้านแห่งทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ Brihuega นะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่แคว้นกัสติยาลามันชาก็วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านนี้นะคะ แล้วก็เขาจะประดับตกแต่งไปด้วยสีม่วงต่างๆ นานา เพราะว่าลาเวนเดอร์เนาะทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นสีม่วงนะคะ แล้วเดี๋ยวสักประมาณเอ่อโอเคค่ะ ไม่ใช่ทุกคนเพราะเจ๊เจี๊ยบคิดว่ามันเป็นสีฟ้านะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเบนจะพาเข้าไปเดินชมด้านในหมู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวหลังจากเอ่อให้อ่าพระอาทิตย์ตกลงสักนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ทุ่งลาเวนเดอร์กันพร้อมชมพระอาทิตย์ตกกันค่ะทุกคน ไปกันเลย แพนแพนแพน Rosa está con sueño. จ้ะ <laughs> นี่ไม่ให้จับแค่ขายตรงนี้เฉยๆสวยอะเจ๊ นี่นะคะทุกคนด้านในหมู่บ้านก็จะมีร้านขายของที่ระลึกแล้วก็ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของที่นี่นั่นก็คือ นี่มีเบียร์ลาเวนเดอร์ด้วย แล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะทุกคน น้ำผึ้งที่เอ่อผึ้งเขาตอมเกสรลาเวนเดอร์เนาะแล้วก็มีอันนี้เป็น liquor หรือเปล่า แอลกอฮอล์อะเนาะโหขนาดอันนี้ยังเป็นสีม่วงเลยอะโคตรเก๋เลย แชมพูต่างๆ นานา เป็นสีม่วงหมดเลย เก๋มากค่ะทุกคน จริงๆแล้วนะคะทุกคน ที่เนี่ยเขาจะมีเทศกาลดนตรีอยู่กลาง สวนลาเวนเดอร์ แล้วก็ทุกคนจะแต่งตัวเป็นชุดสีขาว แล้วก็นั่งอยู่ท่ามกลางสวนลาเวนเดอร์ แล้วก็เอ่อกินปิกนิก ฟังเพลงดนตรีสดนะคะ แต่ว่าปีนี้เบนเบนคิดว่าเขาน่าจะมีอยู่นะ แต่ว่าเบนไม่น่าจะได้มาเพราะว่าเบนจะลงใต้แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้าคิวรอถ่ายรูปตรงจุดนี้กันอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเบนจะไปถ่ายรูปตรงนี้ เมื่อกี้เบนถ่ายให้เจ๊เจี๊ยบไปแล้ว ตรงนี้แหละค่ะ ด้านในหมู่บ้านนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่รถเพื่อที่จะเดินทางไปยัง ทุ่งลาเวนเดอร์กันนะคะทุกคน ดูสิทุกคน ใส่ชุดสีขาวกันเต็มไปหมดเลย ทุกคนคะเรามาถึงกันแล้วนะคะ นี่คือทุ่งลาเวนเดอร์อ้าว I know I see them put the, the fence.
This is for the car only, not for the people.
I'm the car.
Room, room.
ถึงแล้วทุกคนสวยมากเลยสวยกว่าสองปีที่แล้วที่เป็นใหม่ ไม่ใช่สองปีสิ ปีที่แล้ว
Look at the pros for real, honey.
สวยมาก
Yeah, it's beautiful more than the first time we came, honey, because it's more flower.
Yeah, that's true.
It's so much open.
สวยโคตรโคตร
You see, this one is very nice because you do like this, like this. Now we need, just need to hunt people. You see, they're like the hunting duck now between, and they will hide between.
What time is it?
It's nine thirty.
ตอนนี้สามทุ่มครึ่งนะคะทุกคน เราก็ยังถ่ายรูปกันสนุกสนานอยู่ สวยมาก สวยมากเลย
Bye bye, Shan.
อยากให้ทุกคนได้มาดูนะคะ
<laughs>
คือมันสวยมากจริงๆ ดูนะ เราตั้งใจมาตอนที่พระอาทิตย์ตกดิน ดูเจ๊เจี๊ยบอยู่ข้างหลัง <laughs> สวยมาก ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าสวยมาก เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชื่นชอบกับคลิปนี้หรือเปล่าที่เราดันด้นกันมาถึงตรงนี้ ตอนนี้เวลาเกือบสี่ทุ่มแล้วนะคะ แต่ทุกคนดูแสงด้านหลังของเบน ยังไม่มืดเลยทั้งๆที่พระจันทร์ก็สว่างออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเบนแพนให้ดู พระจันทร์นู่นพระจันทร์อยู่ตรงนู้นนะคะ สวยงามมาก ก็ยังไงเบนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เบนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนในการทำคลิปต่อๆไป ก็สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนก็ขอลาไปก่อน วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย